ลืมแล้วบ่ ลืมสาวใต้แล้วบ่ จื่อได้บ่ ตอนขี่รถเมือใต้ สองเฮานั่งเฮียง บ่าวเวียงจันทน์สาวไทย อ้ายเว้าจากใจ สาวใต้สง่ามหลาย ฮอดปากซันปากกระดิ่งน้ำทอง หัวใจฮ่ำฮ้อง ใกล้สิฮอดสวรรค์ อ้ายขอเบอร์โทร สองเฮาแลกเบอร์กัน พอฮอดสวรรค์สองเฮานั้นแยกทาง
สวัสดีครับ FC ทุกๆ ท่าน FC หล้าลำละคร FC พลังบวกทุกท่านนะครับ ทั้ง FC ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ อยู่ สปป. ลาว แล้วก็ USA นะครับ รวมทั้งยุโรปและทั่วโลกนะครับเนาะ มื้อนี้ <laughs> ก็มาด้วยอารมณ์ดีแหละครับ ผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้อง FC พลังบวกทุกท่านก็น่าสิมีความรู้สึกดีคือผมนี่แหละนะครับ <laughs> ก็เลยว่าสิบ่เปิดเพลงนะ มันก็อดบ่ได้ เพราะว่ามื้อนี้มันมีความม่วนเนาะครับ มื้อนี้มื้อดี มื้อเศรษฐีอมุตตโศก โตกอันนี้แม่นโตกไม้จันทน์ ขันอันนี้แม่นขันไม้แก้ว โอ้ อันนั้นเขาเอาไว้ถ้าสู่ขวัญดอก <laughs> ผมก็มาเว้าซื่อๆ นะครับ ตอนนี้ก็จิบน้ำอุ่นนี่แหละครับ กับมันทอด อันมันทอดนี่ <laughs> ตอนนี้ขอเฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ก่อนนะครับ ให้คนอันนี้ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 23 นะครับ เดือนพฤศจิกา ปี 2023 เนาะครับเนาะ เป็นมื้อดี มื้อน้องเพิ่นสิเดินทางเข้ามาอัดเพลงเนาะครับ มาใส่เสียงอยู่บ้านเฮา กะมื้อนี้เพิ่นอัดแล้ว เพิ่นกะ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะครับเนาะ อัดแล้วเพิ่นกะสิขึ้นไปเมืองเวียงจันทน์นะครับ เพื่อไปถ่าย MV ต่อเลยนะครับ ซึ่งใช้เวลาในการเข้าห้องอัดนี่ เฮาบ่ฮู้เวลาหลายปานใด แต่ว่าน้องก็พร้อม 100% นะครับ อาจสิ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ครึ่งมื้อ หรือมื้อหนึ่ง เฮาก็บ่ฮู้ อันนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC พลังบวกทั้งหลายก็ส่งแรงใจ พลังใจ พลังจิตไปซอยน้องนะครับเนาะ ให้งานนี้สำเร็จไปด้วยดีนะครับ แต่ว่าก็ขอย้อนเล่าเรื่องดีๆ ของน้องมื้อวานมื้อก่อนนี่นะครับ มื้อก่อนนี่เพิ่นอยู่เมืองจำพร เพิ่นก็มีการแข่งฟุตบอลกันเนาะ ทางพุ้นเพิ่นเอิ้นการเตะลูกบาล ก็ถ้าแม่นบ้านเฮาก็ มันก็คือการ เขาเรียกว่าฟุตบอลการกุศลสัมพันธไมตรีกันนี่แหละนะครับ ของนักกีฬาก็เป็นพนักงานรัฐนะครับ อยู่ในนั่นล่ะ อยู่ในฝ่ายการปกครองของเพิ่น แต่ว่างานนี้คือน้องหล้านี่ เพิ่นได้ไปเป็นผู้สนับสนุน ทางเมืองเขาเอิ้นผู้อุปถัมภ์เนาะครับ ผู้สนับสนุน โอ้ย ก็ยุง เปิดประตูแล้วมันเข้ามา เพิ่นเป็นผู้สนับสนุนชุดกีฬา ก็คือทั้งกางเกงทั้งเสื้อเนี่ยนะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งเมื่อวานก็สิฮู้ว่ามันก็ 63 ชุด ก็เป็นเงิน 5 ล้าน 10 พันกีบ 5 ล้านกับ 10 พัน 10 พันนี่ก็คือหมื่นเนาะครับ แต่ทางพุ้นเพิ่นบ่มีหมื่น เพิ่นเอิ้นแต่พัน ร้อย พันนะครับ 10 พัน 50 พัน จั่งซี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นยังอัดฉีดทีมใดที่ชนะอีก 1 ล้านนะครับ 1 ล้านกีบ นี่คือความดีที่จริงมันเฮ็ดบ่ยากดอกครับ มันอยู่ที่ใจอยากเฮ็ดบ่ ก็คือหมู่เฮาเจ้าข้อยคือกัน พ่อใหญ่คือกัน เอฟซีทั้งหลายคือกัน อันเฮ็ดความดีนี่ จริงๆ บางคนว่าเฮ็ดยาก มันบ่ยาก มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจเฮาเฮ็ด ถ้าเฮาเป็นคนดี มีความคิดดีๆ นะครับ บ่ได้คิดลบๆ นี่ เฮาเฮ็ดอยู่แล้ว ซุมื้ออย่างนี้ก็ อย่างพ่อใหญ่เฮ็ดง่ายๆ ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาก็เฮาก็ใส่บาตร เพราะว่ามีพระอยู่สองวัดผ่านหน้าบ้านนะครับ สวดมนต์ ทำวัตรเช้า ทำวัตรแลง นี่คือความดี แล้วก็ผู้ใดมีโอกาสได้ไปช่วยเหลือสังคมก็ไป อย่างน้องหล้านี่ เห็นบ่ครับ แค่น้องหล้าไปเป็นสปอนเซอร์ ไปสนับสนุนทีมฟุตบอลนี่ ก็ยังมีฝ่าย เขาเรียกว่า ฝ่ายคิดบ่ดีนั่นล่ะ มาร ฝ่ายมาร พวกอิจฉาตาร้อน นอนเป็นทุกข์ เห็นเขาเฮ็ดดี เจ้าของก็ดิ้นเร็วๆ คือถืกน้ำร้อนลวก <laughs> ผมว่าเซาคิดสา มันเป็นทรมานเจ้าของ มันเฮ็ดให้สุขภาพบ่ดี คิดดีๆ นะครับ ผู้ใดเฮ็ดดี ลูกหลานเฮ็ดดี หรือว่าพ่อใหญ่โรจน์ไปเฮ็ดดี ไปทำบุญก็อนุโมทนาสาธุนำตั๊วครับ บ่แม่นว่า โอ้ย จะแม่นรวยเนาะ มันบ่แม่น รวยบ่รวยบ่เกี่ยวดอก คนมีเงิน 100 ล้านบ่เฮ็ดก็มี แม่นบ่ครับ มันต้องสาธุ สาธุ โอ้ย จะแม่นดีเนาะ ซั่นตั๊ว มันจั่งแม่น อันนี้ละดิ้นอยู่คือน้ำร้อนลวก <laughs> จักสิเว้าจั่งใดเนาะ คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ขนาด ที่นี่ แล้วมื้อวานนี่สดๆ ร้อนๆ นี่นะครับ น้องก็พาแม่ไปสะหวันเขตเนาะครับ ไปเมืองสะหวันเขต ไปซื้ออันนั้น ซื้อจี้ทองเนาะครับ เพราะว่าสร้อยมีแล้ว ลูกสาวก็อยากให้จี้ แค่ไปซื้อนี่ก็มาเลยนะครับ ยังบ่ทันนี่ ผมกำลังเปิดเบิ่งคลิปพอดี แต่ว่ามีคนเอาไปแซวแล้ว <laughs> อันซุมแซวนี่ โอ้ย ก็มันบ่ได้แซว มันท้องมันสิผูก ท้องอืดท้องเฟ้อบ่เนาะ <laughs> จนน้องได้ออกมาประกาศว่า อันนี้เป็นเงินของน้องกระต่ายที่ได้จากการทำงานอยู่ที่เมืองไทยเฮานี่แหละนะครับ เพิ่นมาเป็นแม่บ้านเนี่ย เก็บสะสมมาซื้อจี้ให้แม่ บ่ได้เกี่ยวกับหล้า บ่ได้เกี่ยวกับน้องหล้าเลยนะคะ เป็นจั่งใด บ่แม่นดิ้นอยู่บ่ มันเป็นอีหยังเนาะ คนสิซื้อของให้พ่อ มื้ออันซื้อมอเตอร์ไซค์ น้องหล้านี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้พ่อมื้อนั้นก็พอแฮงอะ มื้อนี้ก็สิกำลังอ้าปากขึ้นเยาะ บ่แม่นกำลังละ ย่องแล้ว น้องจนได้น้องมาประกาศว่า อันนี้เป็นของน้องกระต่าย ซึ่งเป็นน้องสาว น้องสาวหล้าของน้องหล้านี่นะครับ ซึ่งมื้อคืนนี้ก็เปิดโตไปแล้วนะครับ คำผานขับรถเคนเพิ่นก็เปิดโตไปแล้ว ว่านี่คือคนต่อไป ที่จะมีเพลงให้ <laughs> มื้อคืนเอามาเปิดโต มื้อคืนเพิ่น ผมนอน 3 ทุ่ม ผมก็เข้านอน ผมบ่ทันได้เบิ่งดอกนี่ ตื่นเช้ามานี่ก็มาเฮ็ดคลิปก่อน ยังบ่ทันได้เบิ่ง สิไปเบิ่งย้อนหลังให้เพิ่นอยู่ ก็บ่ทันฮู้ว่ามีเรื่องหยังนะครับ แต่ว่าฮู้แต่ว่าเพิ่นมาเปิดโตแล้วมื้อคืนน้องกระต่าย กระต่ายเพชรสมร อินทรีเชียงใหม่ เป็นไงล่ะครับบาดนี้ นี่ขนาดน้องทำงานเก็บเงินซื้ออันนี้ ซื้อจี้ให้แม่นะ ถ้าแม่นมันเป็นนักร้องนี่บ่แม่นสิ โอ้ย บ่แม่นสิดิ้นกันคักบ่ อันซุมหมู่น่ะ นี่คือข่าวดีนะครับ หลังจากเพลงงานของหล้าลำละครออกมาแล้ว หมู่เฮาเชียร์กันซอยกันแล้ว โปรเจกต์ต่อไปก็คือนี่แหละครับ น้องกระต่ายเพชรสมร อินทรีเชียงใหม่นี่แหละนะครับ บอกให้ฮู้ไว้ก่อน สำหรับผู้จอบก็บ่ต้องจอบหรอก เขาเปิดหน้าให้เบิ่งแล้วนะครับ <laughs> โอ้ บ่เข้าใจเขาเจ้าคือกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็คือเฮาก็ส่งพลังใจ พลังเชียร์ พลังจิตไปให้น้อง ให้น้องเฮ็ดงานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็บ่ต้องใช้เวลาหลาย จักอย่างหลายก็จัก 3-4 ชั่วโมงให้จบเนาะ จากนั้นก็เพิ่นก็สิเดินทางไปถ่าย MV นะครับ รออีกบ่โดนครับ ผมว่าบ่ นี่ละ 2-3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อ บ่เกินนี้หรอกครับ เดี๋ยวเฮาก็ได้มีทีเซอร์มาเบิ่งกันนะครับ แล้วก็ขอให้ซอยกันเชียร์ ซอยกันแชร์ ซอยกัน นี่แหละครับ สร้างยอด คือคำว่าสร้างยอดก็คือฟังอยู่หมดมื้อนั่นล่ะ แต่ที่มีโอกาสได้ฟังนะครับ โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับข่าวดีมื้อนี้ ที่จริงคือจุดประสงค์ของพ่อใหญ่มื้อนี้ คืออยากให้เฮาส่งกำลังใจ ส่งพลังจิตพลังใจไปซอยน้องนั่นล่ะ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ต่อไปน้องก็สิมีน้องสาว คือน้องกระต่ายนี่เข้ามาอีก ซึ่งผู้เพิ่นซื้อทองซื้อจี้ให้แม่เมื่อวานนี่ล่ะนะครับ แต่ว่ายังมีรายการ ออกเกือบลืมไปนี่ รายการหลังจากน้องอัดเสียงแล้ว แล้วกลับไปฝั่งพุ้น ไปเฮ็ดงานต่อ ไปถ่าย MV ต่อ ก็ถือว่าจบภารกิจของน้องไปเนาะครับ แต่ภารกิจของ FC เฮายังอยู่ คือเพิ่นสิแจกทองอยู่นะครับ แจกทอง 2 เส้น เสื้อ 10 ตัวนะครับ สำหรับเสื้อนี่เฮ็ดเป็นการกุศลนะครับ เพื่อสนับสนุนน้องหล้า เพิ่นสิเฮ็ด 200 ตัวแรกนี่ จะเอาไปให้หลวงพ่อมหาโชค อยู่วัดมหาโชคนั่น ได้อธิษฐานจิตนะครับ เพิ่นสิเอาไปอธิษฐาน เว้าง่ายไปปลุกเสกนั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็สิให้เป็นทองมานำ ราคาแต้มในการสนับสนุนก็คือ 499 ก็คือ 5 นั่นแหละครับ 500 นั่นล่ะ 100 ตัวแรกคือ 100 ตัวนี่จะถวายวัดเลยนะครับ รายได้จากเสื้อ 100 ตัวนี่จะถวายวัดเลยนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็มอบให้สนับสนุนให้น้องหล้าเฮ็ด เพิ่นมีโครงการที่เฮ็ดสตูดิโอนะครับ เพียงห้องนี่ละ ห้องเพลง ห้องซ้อมเพลง ห้องบันทึกเพลงนี่ละนะครับ ก็ติดต่อไปจองได้เด้อครับเด้อ อยู่ ไปเบิ่งรายละเอียดอยู่บ้านฮักเป็ดน้อยนะครับ กลุ่มบ้านฮักเป็ดน้อย เอา โครงการนี้เพิ่นสิ วันที่ 28 วันที่ 28 นะครับ จะเอามาจับรายชื่อว่าผู้ใดสิได้ทองกับเสื้อนี่ล่ะนะครับ ส่วนรายชื่อสิเอามาจากห้องอาจารย์นิพนธ์เนาะครับ ชื่อช่องเพิ่นว่า FC ดักนะครับ คลิกเข้าไปติดตามไว้นะครับ รายชื่อนี่เพิ่นสิเอาฮอดวันที่ 25 นะครับ ฮอดวันที่ 25 ที่จะถึงนี่ วันที่ 28 เพิ่นสิมอบให้คำผานไปจับรายชื่อเพื่อความสนุกสนานมอบให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่คือข่าวที่พ่อใหญ่มาแจ้งมื้อนี้นะครับ ข่าวดีๆ มีความสุข กะขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับผู้ที่มาติดตามเข้ามาเบิ่งในมื้อนี้นะครับ เข้ามาแล้วกะกดแชร์ เอ้ย กดไลค์ให้พ่อใหญ่นำแหน่ กดไลค์ ถ้าเป็นไปได้ก็กดแชร์ ถ้ายังบ่ทันได้ติดตามกะติดตามให้พ่อใหญ่นำแหน่เด้อครับเนาะ ก็จะได้มีข่าวดีๆ มาเว้าสู่กันฟังแบบนี้เรื่อยๆ นะครับ ต่อไป จนกว่า คือคำว่าจนกว่านี่ ก็คือจนกว่าพุ้นละ น้องหล้าสิ ส่ำตอนนี้เฮาส่ำฮับเพิ่นขึ้นเรือสิข้ามฝั่งแล้วครับ มื้อนี้ แล้วมื้อนี้นี่เกือบฮอดฝั่งแล้วเด้ ทีนี้เฮาก็มาซอยกันอย่างน้อยก็ให้ 1 ล้านวิวนะครับ 1 ล้านวิวนี่เฮาบ่ได้ประกาศดอกว่าในภายในวันหนึ่ง 2 วัน 3 วัน อิหยังก็ซ่าง แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสิซอยกัน เฮาบ่ไปแข่งกับไผนะครับ แต่เป้าหมายเฮาให้ 1 ล้านวิว อาทิตย์หนึ่งสิบ่ได้บ่ พ่อใหญ่ว่าได้อยู่ดอก พ่อใหญ่ว่ามาได้อยู่นะครับ แต่เราไม่ประกาศหรอกว่า 1 วัน 1 ล้าน ให้หมู่เจ้าบ้าไป อันผู้ที่มันบอกมาก่อนว่า โอ้ย เพลงทิพย์ 1 ล้าน มื้อหนึ่งมีอยู่ มื้อใดน้อสิได้ฟัง อันนั้นบ่แม่นประเด็นนะครับ ประเด็นเฮาคือร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน อย่างน้อยๆ ให้ 1 ล้าน แต่จะกี่วันนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ขึ้นที่พ่อแม่พี่น้อง FC ที่สนับสนุนน้องเนาะครับเนาะ กะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้โชคดี มีสุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต โชคดีมีชัย เดินทางไกลๆ ก็ขอแคล้วคลาดปลอดภัย ไร้โรคา เฮงๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุครับ